สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Delta Force Mobile กับแบบ Trench Line ที่จบเร็วที่สุด มันจะเป็นยังไงไปชมกันเลย วันชิวๆหลัง อะไรนะ เป็นไข้
เป็นไข้ เสียงคนพากย์ก็จะอู้อี้นิดนึง บวกกับเสียงแหบ
<laughs> นี่แค่เริ่มนะ เอาพี่สาวลูน่ามา แล้วเจอสเต็ปยิงมั่วไง แล้วไม่โดนไง โอ้ยอะไรทั้งเกมไม่ไหววะ ขอแบบยิงแบบเท่ๆได้ไหม แบบยิงเท่ๆ ไม่ดีกว่า ผี อ๋อไม่ใช่ อย่าเอาไปลงโปรแกรมตัดต่อใหม่ ภาพมันน่าจะดีขึ้น
Okay.
หุ้ย เพื่อนยึดเร็วเกิน กูก็ทำทรงไปงั้นแหละไม่มีใคร ไหนอะไหนอะใครอะ เพื่อนยิงหมดแล้วเหรอ
A few moments later.
โอ้โห โอ้ อย่ายิงผมเลยครับ ให้ผมยิงดีกว่ามา โอเค ไม่ต้องยิงกันละ อุ้ยปลามั่วก็โดน ไอ้ถามเมื่อกี้มันไปไหนมันอ้อมเหรอ แม่นเกิน ใครวะ เอานี้แล้วกัน แย่แล้วทุกคน ผมลืมวางเกิด วางตรงไหนดีวะ โอ้โห สเต็ปน้องก็ไม่เบานะเนี่ย วางเกิดแป๊บ เฮ้ยเอาจริงเพื่อนโหดเกิน แม่ แม่นึกว่าโดดได้ เออ ไม่เคยเอามีดไปฟันคนเลย เพื่อนเหรออ๋อ โอ้ยมาแล้วทรงตึงผมมาแล้ว ไม่มี ไม่มีเกิด ไม่มี เอ้าเพื่อนยึดแล้ว นี่อยู่กันทำไมทำไมไม่ไป เอ้ยเอ้ย โอ้โห โอเคโดนตัวเอง ใครตดอะ ไม่ใช่เขา เธอนี่ว่า โดน ไม่น่าโดน เพื่อนแม่งแบบ จะวิ่งมาชุบได้แล้วเพื่อนก็ทิ้งกันไปอะ วางเกิดก่อนอย่าลืม ใครวะ หาทั่วหาไม่เจอไง มี เห็นนะเห็น ผมไม่เห็นใครเลยอ่ะ เมืองนี้มันเงียบเหงาจังวะ เธอเห็นใครไหม ไม่รู้ว่ากูยิงมั่วไปนะ
เพื่อนก็ยิง
ยิงเพื่อนคมกริบ กระสุนน้อยมากเลยปืนนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันเถอะ สักคนโอ้ขอบคุณครับ วางเกิดใกล้ๆแป๊บ ซ่อนพุ่ม ช่วยเพื่อนยึด ช่วยเพื่อน ยึดบ้างอะไรบ้างไงล่ะน้อง
Okay.
ไม่มีเลย ไปหมดแล้วอ้าวยึดแล้วนี่ว่า โอ้โหปีนเป็นแพะภูเขาเลยกู ขนาดผมมี thermal ผมยังไม่เห็นใครเลยทีม เนี่ยแหละเดี๋ยวเห็นแน่แหละสแกนเนี่ย โอ้โห อะไรอะผมยิงอะไรอะ
ยิงไปก่อนเดี๋ยวก็โดน
นี่กำแพง เออ นอนนอน ไม่มีใครเห็น เพื่อนกามไม่ให้อีกฝั่งเกินเลยอะ โอ้โหป้องกันกูยับมาก ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะยิงไปไหนให้ยิงมั่วครับ เออ ขอหน่อยนะ คนนั้นคน ไปไหนละ กระสุนผมหมดวะเอาไงดีวะ ปุ่มโอเค โอ้ย โอ้ขอบคุณครับ นี่แน่ วันนี้พี่พริ้ว พริ้วมาก โอเค โอเค นี่ มายิงก้นเราเหรอ ยิงมั่ว ใครอะใคร เรากะจะอยู่นานกว่านี้หน่อย โอ้โห หลังกูหักแล้วมั้ง เดี๋ยว วางเกิดก่อน ยิงมั่วไง โอเค ผมไม่ไว้ใจไอ้เต็นท์นั่นมาก ทุกคนอย่าไว้ใจไอ้เต็นท์นี่นะ
Okay.
ฮึบ ไม่มี เขายิงอะไรอ่ะ อือหือ อุ้ย โอ้โห ไอ้ ผมว่าเอาหลังก่อนดีกว่า เอาหลังได้ก็น่าจะสบายแล้ว โอ้มากันเยอะเลยอะ โอ้ย ฟรี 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 ฟรีสอง เองเหรอ เอาใหม่ สแกนแม่งเลย อย่า ให้ผมได้วางเกิด แล้วเราค่อยมาคุยกัน ยิงถูกไหมเนี่ย เมื่อกี้ยิงใครวะ โอ้โห ยิงเกินผมด้วย ไปคัดลอกปุ่มนักแข่งมา ดูดิ เราจะได้ ไอทางนี้มันตรงไหนวะ โอเค มาดูกันครับ ปุ่มนักแข่งผมจะชำนาญจะใช้ดีไหม โอเค ดีดีจริงๆ ดีจริงๆ โอ้ยงงงง งงมาก เดี๋ยว ผม โอเค เปลี่ยนปุ่ม ได้อยู่ ไม่ได้ละ ใครวะ อย่า <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเสียชื่อปุ่มน้ำแข็งหมด ปุ่มนักแข่ง มันไม่ชินเลยอะ นะครับ ไม่ลืมที่จะวางเกิด ไม่มี อีกฝั่งเขาถอดใจหรือยัง เพื่อนผมดุนะ นี่เมนมากันทุกคนเลยปะเนี่ย
Artillery barrage incoming.
เห็นคนโดดขึ้นรถมา อะไรยึดเรียบร้อยแล้วเหลือต่อไปเป็นที่สุดท้าย เราจะ แหมเอ้ยปุ่ม ไม่ได้เสียชื่อปุ่มน้ำแข็งหมด เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนเอาวะเพื่อนเอาเราก็ไปดิ มีคนขึ้นรถถังด้วยหนึ่งคน โอ้โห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  เพื่อนผมยังเอาอะ ผมติดคือ เดี๋ยวนะ ปุ่มมันต้อง ผมงงปุ่มว่ะทุกคน สติก็ไม่ค่อยจะมีอยู่
One objective left. You're almost there.
โอ้ยกู โอ้ย นี่ไง ไปไหนแล้ว มาช่วยแล้วครับ โอ้ย จังหวะมันได้ โอเค
Artillery barrage incoming.
โอเค บอกลาปุ่ม ปุ่มนี้คงไม่เหมาะกับเรา ขอมัน ไม่โดน ขออีกสักนัดดู
Stay within the battlefield. All enemy forces neutralized.
โอเค เย็ด ไวเกิน ทีมที่ดีที่สุดแน่นอนครับ ไม่ใช่ผม 4 ตัวตึง อย่าไปดึงเขาเลย